อีธานเอ็มบัปเป้น้องชายที่กำลังฉายแสงออกจากเงาของพี่ชาย การเป็นน้องชายของนักฟุตบอลอาชีพหรือผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ และยิ่งถ้าพี่ชายของคุณคือคีเลียนเอ็มบัปเป้หนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกณปัจจุบัน มันยิ่งเป็นเรื่องยากเข้าไปอีก ปัจจุบันเอธานเอ็มบัปเป้อายุ 18 ปีนะครับเป็นน้องชายของคีเลียนเอ็มบัปเป้อายุห่างกัน 8 ปีครับ ซึ่งเงาของพี่ชายมันใหญ่มากเลยเนาะ และไม่ง่ายเลยนะครับที่จะก้าวออกมาจากเงานั้น ซึ่ง 2 พี่น้องเคยอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมกันนะครับ แต่เมื่อคีเลียนเอ็มบัปเป้ตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริดตอนหมดสัญญา อีธานก็ไม่ได้ต่อสัญญากับ PSG เช่นกัน ซึ่งตอนนี้เอธานเนี่ยอยู่กับ Lille ครับ และล่าสุดเพิ่งเจอกับ PSG ด้วยนะครับ ซึ่งเกมดังกล่าวก็จบลงด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ เอธานรับบทฮีโร่ยิงประตูตีเสมอครับ ทั้งที่เพิ่งลงมาในนาทีที่ 81 กว่าๆแล้วนะ ลงมายิงเลยนะครับ และเกมดังกล่าวเอ็มบัปเป้ไปดูด้วย หลังจากยิงได้เขาวิ่งไปดีใจท่าพี่ชายครับ พี่ชายก็ปลื้มอกปลื้มใจเนาะแชร์ลง IG Story เลยว่า Star Boy และถึงแม้ว่าเกมดังกล่าวเขาจะยิงใส่ PSG และรับบทฮีโร่ก็ตามนะครับ แต่ตำแหน่งของเขาเนี่ยคือกองกลางครับ การทำประตูอาจไม่ได้โดดเด่นเท่าพี่ชายเนาะ แต่เขาก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเอธานเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะครับ และจัดการกับแรงกดดันได้เป็นอย่างดี โดยทางด้านโลรองเกรส อดีตหัวหน้าฝ่ายเยาวชนของ <laughs> เปิดอันนั้นเอาดีกว่า
Con.
นั่นแหละ เคยบอกไว้ว่าเขาเป็นเด็กสุภาพ มีสมดุล แม้ว่าอยู่ใต้เงาของพี่ชาย แต่เขามีบุคลิกของตัวเอง และจัดการกับความกดดันได้ดีมากประมาณนั้นนะครับกับคำชมของอาจารย์เก่านะครับเขาก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ฉลาดในเกมเลยนะครับ ความนิ่งกับบอลและการผ่านบอลก็ดีใช้ได้เลยทำให้เอธานเนี่ยได้ลงเดบิวต์กับ PSG ตั้งแต่อายุแค่ 16 ปีเท่านั้นนะครับ ลงเป็นตัวสำรองในเกมชนะเม็ตซ์ 3-1 ซึ่งเกมดังกล่าวเอ็มบัปเป้ยิง 2 ด้วย <laughs> พี่ชายมันโหดนะเนาะ โดยทางด้านหลุยส์เอนริเก้โค้ชของ PSG ก็ได้พูดถึงเอธานว่าเอธานเป็นนักเตะที่น่าสนใจนะ เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และแน่นอนว่าเขามีนามสกุลที่ยากจะเทียบเท่า แต่ผมมั่นใจว่าเขาจะเล่นได้อีกแน่นอนอ่ะเมื่อพูดถึง PSG แล้วก็มาดูสถานการณ์ใน PSG ตอนนั้นนะครับเอธานลงเล่นให้ PSG ทั้งหมดเนี่ย5นัดนะครับก่อนย้ายออกแม้จะมีเรื่องขัดแย้งบ้างเกี่ยวกับสัญญาของคีเลียนนะครับของพี่ชายเขา ซึ่งเอ็มบัปเป้ก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ว่าเอธานเนี่ยไม่ได้ขออะไรเลย ถ้าพี่ชายต่อสัญญาอยู่ PSG เอธานก็สามารถอยู่ต่อได้ โดยเอ็มบัปเป้ก็บอกว่าผมยอมเสียสละฝันไปมาดริดได้เลยนะเพื่อเขาอะแต่เขาบอกผมว่าผมไม่อยากอยู่ต่อพี่สิ่งที่พวกเขาทำกับพี่และผมเนี่ยมันไม่ปกติประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นเขาก็ย้ายออกจาก PSG ไปอยู่กับ Lille เนาะและฤดูกาลแรกของเอธานกับ Lille ก็ถือว่ามีอุปสรรคเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับทำให้เขาไม่ได้เจอพี่ชายของเขาในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เขาก็ยังไม่เลิกฝันนะครับความฝันของเขาก็คือการเจอพี่ชายในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับความฝันที่จะเจอพี่ชายในแชมเปี้ยนส์ลีกของผมยังอยู่แต่ยังไม่ใช่ ระยะเวลาใกล้นี้เอธานเผยนะครับซึ่งตอนนี้เขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับและเริ่มลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ได้มากขึ้นแล้วแต่ก็ยังต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปเนาะตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นซึ่งที่บอกว่ายังไม่ใช่ระยะเวลาใกล้นี้ก็เพราะว่าปีนี้เนี่ยฤดูกาลนี้เนาะลีลเนี่ยเล่นในยูโรปาลีกนะครับทำให้ไม่ได้เจอคีเลียนในสนามแน่นอนครับในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับให้เอธานเนี่ยสร้างชื่อของตัวเองและพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่แค่น้องชายของคีเลียนเอ็มบัปเป้แต่เขาคืออีธานเอ็มบัปเป้อีธานหรือเอธานเนี่ยได้หมด <laughs> แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าอนาคตของน้องชายเอ็มบัปเป้จะไปได้ไกลแค่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน